พี่ซิวพี่ซิวเห็นแฮกเห็นแฮกไหมนั่นน่ะ
หืม
โอ้โห
นั่นน่ะที่มันลอย
บินบินไปเลยอ่ะ
พี่ <laughs> เห็นนี่
<laughs> เฮ้สวัสดีครับ วันนี้เกม Murder Mystery ทู อ่าวันนี้เราไม่เล่นโหมดอะไรคือ Vampire Hunt ของ Halloween นั่นเอง
โหมดใหม่เนี่ยไปที่วิธีการเล่นก่อนตรงซ้ายล่างจะมีคำว่าโหมดกดไปมันจะมีเขียนว่า Limited Time Mode Vampire Hunt เอ่อวิธีการเล่นในโหมดนี้จะสุ่มเป็นแวมไพร์หรือก็คือ
นะ
Murder สามคน Hunter สามคนหรือก็คือ Sheriff ซึ่ง Murder เนี่ยที่จะสามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ความสามารถของค้างคาวก็คือมันบินได้แล้วก็เวลาที่แปลงร่างเป็นค้างคาวเนี่ยจะไม่มี damage
โห
แต่ข้อเสียก็คือมันจะไม่สามารถใช้ skill ที่เราซื้อได้
พี่ก็ฟังไปกินลูกอมอร่อยเลยเนี่ย
เรียบร้อย
<laughs> อ๋อใช่สำหรับคนที่เข้ามานะ รู้สึกว่าถ้ามาคุยกับคนนี้ใช่ไหม มันจะมี Halloween pass ให้กดอยู่อะถ้ากดเสร็จมันจะเป็นเอฟเฟกต์ของมีดอันแรกเลยได้ฟรีตั้งแต่เข้าเกมเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ผีรอบๆมีดแล้วไปเล่นเลยแล้วกันหมดไหมโอ้โหห้องนี้คนเยอะไปไหม
เริ่ม โอเคไปแล้ว
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ขอเล่นก่อนตาหนึ่งนะอ๋อได้เป็นชาวบ้านเอสวัสดีครับผมชาวบ้านเรื่องสงครามให้เป็นเรื่องของพวกแวมไพร์และพวก
อ้อ
hunter นะเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ในโหมดนี้เน้นนัว
เจอ murder แล้ว
โอกาสที่ชาวบ้านปกติจะอยู่รอดเรียกได้ว่าน้อยมากๆอ้าว
พอคนเยอะก็ไม่รู้อ้าวพี่เห็นคนตายตรงนั้นแบบโอ้เขาฆ่ากันตายกลางสู้เอ๋
โอ้โหศพ
ผมรู้แล้วก็คือใครอ่ะ
เออก็คือ Skibidi ทอง
นี่ไง
Skibidi Toilet พี่ว่าเมื่อกี้พี่ยืนข้างๆ Skibidi Toilet แล้วเขาก็ฟันพี่โอ
อย่าอย่าลืม
้
ก็ไปดิครับ โอ้โห ผมโดน murder สอง
โอ้ใช้ได้นี่คนที่ยิงเมื่อกี้
โอ้
อ้าตาระเบิดเฮ้ยนี่นี่เขาบินแล้วโอ้เขาบินเอา
โดน
high ground เลยนี่หว่าโอ้แล้วเขาก็กิน candy อิ่มๆเลยอ้า
โอตา
มันโหดไปไหมไอ้พวกบินได้นะพวกโควิดเอ้ย
Easter egg คือเราจะต้องจุดกันให้ครบแล้วประตูลับจะเปิดจุดเทียนคลิกที่เทียนให้ครบเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวประตู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มันดูไฮเทคจังข้างล่างและพี่ก็เป็นคนดีคนเดิมอีกแล้วนั่นไง
โอ้เชื่อ
เอออยากเป็นคนพิเศษ
เยอะมา special
You are my special อยากเป็นคนธรรมดา
พี่ซิวผมเห็นพี่ลองดูบนหลังคาพี่ซิวลองดูบนหลังคาดิเห็นแล้วโอ้
ไม่
my god พี่ซิวเขาเป็น imposter
ดื้อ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 ชิเด็กคนนั้นเขาหลบได้อย่างนั้นเลยโอ้โดนด้วย
ใครเฮอร์ซี่อ่ะ
ลอง
พี่ยิงร้อยเมตรเลย
โอ้โห
วิอู้โดนด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
ก่อน
โอ้ย
โอ้โหโคตรแม่นเลยพี่
โอ้ยโอ้
เอา
เรียบร้อย
ตูดเขาตกลงมาหาผมเลยอะ
ตูดเขาตกลงมาพี่พยายามเนียนแล้วคนนี้มันขึ้นมาได้ยังไงก่อน
มันมันปีนได้พี่แต่มันยาก
จริงๆนะถ้าพี่เจอไอ้คนนี้อีกรอบพี่จะไม่ขว้างสวนพี่จะบินไปหาแล้วก็ดูดนุ่ม ทำไมที่อย่างนี้ล่ะยิงไม่แม่นยิงพี่ยิงแม่นจังเลยสู้เขา
Murder
โอ้ฆ่ายาก
โอ้โห จบดี
<laughs> อุ้ยน้องพีทหัวเกือบระเบิดโอ้คนนี้เขาอิ่มอร่อย candy อะไรเนี่ยน่าเกลียดมากเคสกำลังชุบชีวิตพี่อยู่ใช่ไหม โอ้กระสุนเฉียงข้างเขายิงได้อย่างไรกัน
คุณสองคน
แล้วกระสุนเกมนี้แบบโคตรไม่รู้ยิงจากมุมไหน
โหมดนี้มันเป็น
คนนี้
limited
คนนี้พลิ้วจังไง โอ้เหือเอายังไม่จบแสดงว่ามี
เรียบร้อย
โอ้ย
หนึ่งคนเนียน
โอ้ยผมนี่แหละพี่
ต้องเป็นคนนี้โอ้ยเขาเขาเขาตีนเต้น หน่อยแน่
พี่ซิวต้องลองเล่นเลย hunter โคตรมัน
เฮ้ยเรามั่นใจได้ยังไง
มั่นใจเพราะว่าไอดอลผมคือพี่ยังไงล่ะเอา
อุ้ยใช่เหรอพี่ไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายขนาดนั้นนั่นแหละแค่แค่ต้องคิดไปเองแน่ๆเลย
ไม่
ผมไม่รู้สองสามนาทีที่แล้วมีคนมีคนเอาปลามีดมาปาใส่หัวผมเต็มเต็มเลย
<laughs> เฮ้ยไม่มีมีที่ไหนเราเมื่อกี้พี่ป่าเล่นๆเนี่ยเฮ้ยพี่คนดีอีกแล้วเบื่อจังเลยคนดีเนี่ย
อ๋อ อีกแล้ว
โอคิโมเลย
เฮ้ยมี villager จริงมี villager จริง
ศพพี่แบบตกลงมาจากหลังคาตูดกระแทกหน้าผม
กลัวกลัวกลัว
ล้างล้างล่ะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเห็นคัดผมเห็นคัดโดนเฉือนไปเต็มหน้าผมเลย
ผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เขามีมีดว้าว้าจะคว้า เขาตามพี่เขาตามพี่น่ากลัวมาก
เห็นแล้ว
น่ากลัวสยองขวัญผีหลอกผีหลอกวิญญาณหลอนโมเดลน่ากลัวไม่พอกระโดดตามมาอีกเจอจุ
เขาอาจจะ เอฟ ซี พี่ก็ได้
ว้า
เออเขาขอถ่ายรูปเขาขอพี่ถ่ายรูป
ใช่เหรอพี่จะหมุนรอบตึกนี้จนกว่าพี่จะเกตายจริงๆถ้าเขาแปลงร่างแล้วบินตามพี่ดีๆเขาอาจจะตามพี่ทันก็ได้นะจริงๆชาวบ้านทุกคนควรอยู่ตรงนี้นะหน้าที่ของชาวบ้านคือการปีนหลังคา <laughs> แล้วอยู่อย่างสุขสงบเป็นเวลาสองนาทีแต่แต่ชาวบ้านหิวลูกอมยังเลยอะไม่ไหวแล้ว อยากกิน
เกิดเป็นโกโก้คัน
อุ้ยมีดมีดมีดผ่านหน้าไปหลบมุมก่อน
ผมนี่หิวเลยข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
คือตอนนี้มันเหลือแต่คนไม่ดีที่ออกมาวิ่งเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่
<gasps> มีดผ่านได้นะ
พี่ต้องไปเก็บพี่จงกลายเป็นพระเอกหนัง หนังจีน
พระเอกหนัง
หนังฆาตกรรมแต่เป็นศพไง หางชี้เลยพี่
พี่เชื่อถ้าไทเทเนียมมาเล่นเนี่ยเขาจะไม่สามารถโดนฆ่าได้มีดจะสะท้อนกลับ
แล้วเขาก็จะบินไม่ขึ้นเลยตัวเดี๋ยวนี้ยังอ้วนเอ้ยนี่ไงมันเอาแปดร้อย candy มาแลกกล่องได้เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นแวมไพร์เราฆ่าคนได้มันมีของเลยนี่หว่าถ้าได้ห้า kill มันจะได้ตะเกียงไหม
พี่พี่อันนี้อันนี้อันนี้มาดูมาดูมีตะเกียง
อ๋อตะเกียงที่ได้การห้าห้าคนใช่ไหมอ่าพี่เป็นชาวบ้านธรรมดานี่หว่าไม่มีอะไรเพิ่มให้พี่เลยอยากเข้ามานะ
แล้วก็อันนี้ นี่เทียนอันนี้เทียนพี่ดูดูดู
อ๋อเทียนเทียนยี่ห้า kill ใช่ไหม
ร้อยร้อย
มีมี skin มีดให้ดูไหมถือขึ้นมา <laughs> ถือมีดโชว์นี่พี่กลัวเลย
ตาต้าเวน
โอ้โหพี่พี่พี่
โอ้ต้าไหนว่าเราจะไม่ฆ่ากันพี่ยังไม่เคยฆ่าต้าด้วยนะ
อ๋อพอดีว่าเห็นพี่เดินมาผมก็เลยเฉือนดีกว่า
คือพี่ไม่เคยฆ่าต้านะมีดพี่ต่างหากที่ฆ่าต้า
เออ
กลายเป็นส้มเขียวหวาน
โอ้มีคนระเบิด murder ฟันกันเองได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ murder แบบล่าเริงไปไหมอะสามคนฟันกันมันเลยเนี่ย
ว่าไงพีท โอ้ผมบอกเลยไอเนี่ยสนามเด็กล่า
สนามเด็กลาไม่เด็กเล่นด้วยนะ
เดี๋ยวรู้รู้เลยไหมพี่รู้เลยป่ะพี่ผมฆ่าคนที่มันมีปืนแล้วมันปืนอยู่บนหลังคา
ฮะ
หายเลยทีนี้ก็ว่าทำไมคนยิงปืนหาย
โปโตคิวเป็นแบทแมน
ไอ้แม็กแมน
พีทสวัสดีดิ
เขาทำ เธอจะไม่บอกนะว่าคนสุดท้ายอยู่ไหนแต่อยู่ในโบสถ์
ศพ
<laughs>
โอ้โห
โอเคโอเคไม่บอกไม่บอก
โอเคโอเคไม่บอกไม่บอกไปเลยไปเลย
นี่คืออันนี้คือไม่บอกเลยนะ
ใช่ไม่บอกไม่บอก
บอกแล้วเอาบินไปเลยอย่างเงี้ย
โคตรโกง
มีคนกำลังจะเข้าวัดทำบุญโอมนะโมนะโมข้าแต่พระบิดา
เย่เย่
อืมแต่จะทำ quest ได้เราจะไม่ต้องเป็นแวมไพร์นี่สิแต่เอาจริงๆมันเอ้ยมีอะไรด้วยเนี่ยอยู่ tier ยี่สิบสวยๆคนดีอีกแล้ว
คนดีตลอด
ไอ้คนพูดฆ่าพี่ไปสองรอบ
โอ้โหผมเห็นเขาฆ่ากันรัวๆเลยไปแล้ว
พี่เซียวอยู่ไหนผมอยากให้พี่ดู skin น่ะ
มี skin มีดใช่ไหมชักออกมาให้พี่เห็น
กำลัง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ บอกไม่ใช่แต่ไล่ตามนั่นไง
นั่นไงนั่นไงยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวผมว่ารีโวเวอร์โอเซลอต
ข้างคาวตามผมมาหรือเปล่าโอ้ข้างคาวถือมีดด้วย
ขังข่าวไก่ล่างเป็น furry
เห็นแมวตัวนึง
ไอ้กูโดนดับหลับ
โอ้โห
ฮ่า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 โดน
<laughs>
อา
อย่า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 
มัน
มันได้แค้นเลยนะเคสไม่มีความแค้นต่อกันเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนๆไม่ได้แค้นเราเลยนะเนี่ย
ไม่มี
เข้าหลุม
แกเลย
แค่แค่หมั่นไส้นิดหน่อย
เฮ้ยมีคนเปิดไมค์เขา
อืมคุย
อ้าเขารู้แล้วเขาทำให้พี่ติดลิขสิทธิ์นี่เองพี่หนีเขาก่อน ไอ้ตาตกใจว่าเคสตกใจ ว่าเคสระวังผี
ใจ ทำไมวะ
โอ้โหเห็นโอ้โหเห็นพีทเต็มเต็มเลยหนีโอ้โหทางตันแล้วด้วย
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอ้โหโอ้มีรีคิวที่รุนแรงมากมีพุ่งออกโลกเลย
โอ้โห
ปาหัวเขาเลยดีมากน้องน้องพีทน้องทำได้ดีมากน้องช่วยปิดลำโพงวิทยุแห่งเมืองนี้โอ้โหจำไม่แท็กหัวขาดเลย
ทำไมทำไมเขา
เมื่อกี้พี่เห็นมอสแก้ผ้าไปแป๊บหนึ่งตอนตาย
ตึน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 ต
เอึอเป็นพี่ก็วิ่ง
น
เออ
เข้าเป็นพี่พี่ก็วิ่งเข้าประตูนะมุมยิงเหลือนิดเดียวอะ
ตายกันหมดเลย
โดน เขียวเลยคนนี้แอบเก่งมากเลยอะเขากับปลาหมึกของเขา <laughs> เขาไม่เห็นจริงๆเหรอคนนั้นแอบโคตรเก่งอะคือเขาอยู่ใกล้มากเลยเธอ
เล่น
นั่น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 โอ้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 ฟันกันไม่โดนอืมปลาหมึกเขาระเบิด
ไปพี่ห้องลับเออพี่
โอ้
ห้องลับกัน
คนกันมาลงข้างล่างสองคนแล้วภาพก็ตัดนี่มันหมายความว่าอย่างไรกันนะในที่สุดพี่ก็ได้เป็นวิลเลเจอร์อีกแล้ว
โอ้โห
พี่ซิวพี่ซิวมีอะไรจะเจอไว้ใจผมได้
ไว้ใจได้ถ้าเป็นปืนแล้วแกยิงพี่หรือมีดแล้วแกฟันพี่อ๋อโอเคโอเคไว้ใจได้แคทไว้ใจพี่เปล่าแคทพี่ถามก่อน
แต่ผมกลัวพี่
hunter ยิงคนธรรมดาตายด้วยไหม
ตายด้วยพี่พี่พี่ข้างขาวข้างขาวข้างขาว
เฮ้ยพวกเราเป็นปืนกันซะเยอะเลยอ่ะสองคน
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ผมนี่ไม่ได้เป็นผมนี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่
อุ้ยแม่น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 ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยให้กับสิ่งนี้งั้นชาวบ้านขอไปเก็บนมกินเล่นก่อนนะ
ผมไม่เชื่อพี่ชาวบ้าน
เอ้ยพี่ชาวบ้านจริงพี่อยากเป็น hunter แต่พี่ไม่ได้เป็นสักครั้งเลยเนี่ย
พี่ผมคิด
โมกี่โม
แค่ลองยิงพี่ซีเพื่อพิสูจน์ว่าพี่เป็นชาวบ้านที่บริสุทธิ์จริงหรือไม่ถ้าไม่แคทก็ตายด้วยแค่นั้นเอง
เหมือนผมเล่น Buckshot Roulette พี่ซิว
ว้าเดี๋ยวเอามีดแทงตูดเจ้ามาใกล้ๆก่อนมาเราจะวัดกันในพริบตาเลยทีเดียว
ถ้าพี่จะ เอาปืนยัดตูดแล้วผมโอ๊ย
ว้าว ว่าแต่ละเวงกันเอง
โอ้โห
ปาดคู่เลยไงล่ะโอ้กลับมาพบกับความเศร้าที่เปิดลำโพงกันละ
ไอ้
แล้วพี่ลองดูท่าตายพี่
แล้วเขาซ้ำศพพี่ทำไม
โหมด limited
limited edition
โอเค อ๋อ
สำหรับใครที่ชอบ
หลบหลบหลบบูมแค่เปิดปิดคลิปตรงนั้นไม่ได้ เสียงโคตรดัง โอเคจบไปแล้วสำหรับ Murder Mystery 2 เชื่อยังพี่เป็นคนดี คนดีจริง ไปดูในคลิปได้เลย
ไม่เชื่อขี้โม้
ดูจากรอยยิ้มก็ใจสุดเลย
จริง พี่ได้ฆ่าไม่กี่คนเอง เฮ้ย พี่น่าได้ตะเกียงแล้วปะพี่ต้องกลับไปในโซนแห่งเพลง อ้า ไม่ทัน
ยิ้มสดใส ไปที่โบสถ์ไปที่โบสถ์ไปที่โบสถ์ไปคลิปที่โบสถ์
ไปไปคลิปที่บท พี่ว่าพี่โดนปาดตายแน่เลยไปคลิปที่บท
ปาดหน้าเค้กอะอร่อยเลย
แบบสภาพหนึ่งพวกผมแบบแบบมีมีดกับสามคนอ่ะ
แล้วพอปิดคลิปเสร็จก็ฟันกันเอง
ผมเชื่อว่าไอ้ข้างหลังตัวโอ้โห
โอ้ใครแฝงร่างโชว์ โอเค ก็ Murder Mystery ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยรับชมรับฟังไว้เสมอตลอดเวลา
เออ
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
เฮ้อ
โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้รู้แล้วใครอะรู้แล้ว
ว้าวเออ
รู้แล้วใครอะ
ทำดีไม่
นี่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 ทำศพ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 
ทำชั่วไม่ขึ้น ไหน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 โอ้ยพี่วอสเจบังอาจมากทำไมหางพี่มาอยู่บนหัว
มามา เรามาปิดคลิป
รู้